ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ KruAtom Channel ครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิชาภาษาไทยกับคุณ KruAtom เช่นเคยเลยนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาต่อสระเอกันเป็นตอนที่ 3 แล้วนะคะ หลังจากที่เราเรียนกันไป 2 ตอน เด็กๆได้ทบทวนกันหรือเปล่าคะอ้าวถ้าทบทวนนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาฝึกอ่านประสมคำกันต่อรวมไปถึงอ่านบทกลอนสระเอด้วยนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปทบทวนกันค่ะ คุณครูอยากจะขอทวนความจำเด็กๆก่อนว่าเด็กๆนั้นจำสระเอได้หรือเปล่า ว่าลักษณะของสระเอเป็นยังไงอะสระเอหน้าตาแบบนี้เลยค่ะจำได้ไหม พี่สระเอคุณครูพูดไปเมื่อคลิปแรกเลยนะคะว่าหน้าตาของมันนั้นเหมือนกับ คล้ายๆกับคนเล่นโยคะค่ะ คนเล่นโยคะเนี่ยเวลาที่เขาเอาหัวอยู่ข้างล่างใช่ไหมคะ แล้วขาชี้ขึ้นไปอยู่ด้านบน หน้าตาเป็นแบบนี้เลยค่ะ ดังนั้นวิธีการเขียนสระเอนะคะ เด็กๆก็จะหมุนจากหัวนะคะ แล้วก็ลากขึ้นไปแบบนี้ ก็จะได้พี่สระเอแล้วนะคะเด็กๆลองหยิบนิ้วขึ้นมาค่ะ ชูนิ้วขึ้นมานะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะลากไปพร้อมๆกันนะคะ หมุนหัว ขาชี้ฟ้าขึ้นไป แบบนี้เลยนะคะ นี่คือหน้าตาของสระเอค่ะ สระเอเนี่ยอยู่ตรงส่วนไหนของพี่พยัญชนะคะ ด้านหน้าหรือว่าด้านหลังคะ ใช่แล้วค่ะ ต้องอยู่ด้านหน้าพี่พยัญชนะนะคะ ถ้าเกิดไปอยู่ด้านหลังเนี่ย จะไม่ใช่สระเอเลยนะคะ สระเอจะต้องอยู่ด้านหน้าพี่พยัญชนะนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาทบทวนคำสระเอกันหน่อย ขอตัวช่วยนิดนึงนะคะ เอาพี่น้องบองมาเหมือนเดิมเลยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะพี่น้องบอง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ขอทบทวนคำสระเอหน่อยนะคะ
ขอทบทวนคำสระเอหน่อยนะคะ
เอาคำว่า
เอาคำ
เกเร
เกเร
กอเอเกรอเอเร เกเร
เอเกรอเอเร เกเร
เก่งมากๆเลยค่ะ ขออีกคำนะคะ ขอคำว่า ทะเล ทออะทะลอเอเล ทะเล
อะทะลอเอเลทะเล
เยี่ยมมากๆเลยค่ะ ขออีกคำนะคะ คำสุดท้ายค่ะ พี่น้องบองค่ะ
คำนะคะคำสุดท้ายค่ะพี่น้องบองค่ะ
เฮฮา
เฮฮา
ฮอเอเฮ ฮออาฮา เฮฮา
เอเฮฮาเอเฮเฮฮา
เยี่ยมมากๆเลยค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
เอาละค่ะเมื่อสักครู่นี้นะคะพี่น้องบองก็ช่วยเราสะกดคำกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแต่ก่อนที่เราจะไปเรียนกันในวันนี้นะคะซึ่งวันนี้เนี่ยนอกจากเราจะประสมคำแล้วนะคะเรายังมีการฝึกแต่งประโยคด้วยนะสร้างประโยคนะคะเดี๋ยวเด็กๆรอติดตามในคลิปนี้นะคะแต่ก่อนที่เราจะไปเรียนคุณครูอยากจะขอบริหารสมองกันก่อนนะคะก่อนที่เราจะไปเริ่มกันวันนี้ขอใช้อุปกรณ์เป็นแก้วเหมือนเดิมค่ะทีนี้วันนี้เนี่ยเราจะไม่ได้มาใช้แก้วไปกับบทเพลงแล้วนะคะแต่วันนี้เราจะใช้แก้วไปกับบทกลอนสระเอค่ะเอจะเป็นบทกลอนอะไรนั้นเดี๋ยววันนี้ เราจะมาติดตามกันนะคะแต่สเต็ปของการใช้แก้วในวันนี้นะคะเราจะใช้ มือ โต๊ะเหมือนเดิมเลยค่ะง่ายๆนะคะตบมือตบโต๊ะ ตบมือตบโต๊ะแบบนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราลองมาฟังบทกลอนนี้กันเลยค่ะ ตาเขกะตาขำชอบร้องลำร้องลิเก ตาขำชอบร้องเห่ส่วนตาเขชอบร้องรำมานะฟังตาขำส่วนเจ้าดำฟังตาเข พวกเรามาฮาเฮฟังตาเขกะตาขำ ได้ไหมคะลองอีกครั้งหนึ่งนะคะพร้อมกันค่ะ1 2 3ตาเขกะตาขำชอบร้องรำร้องลิเก ตาขำชอบร้องเห่ส่วนตาเขชอบร้องรำมานะฟังตาขำส่วนเจ้าดำฟังตาเข พวกเรามาฮาเฮฟังตาเขกะตาขำ เด็กๆลองเล่นดูนะคะบทกลอนนี้จะเป็นบทกลอนที่เราจะได้ฝึกอ่านกันในวันนี้เนี่ยแหละค่ะถ้าเด็กๆลองฝึกอ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วลองกลับมาดูวิธีการบริหารสมองอีกทีก็ได้นะคะแล้วเราลองร้องไปพร้อมกับบทกลอนของเรานะคะซึ่งในบทกลอนนี้มีคำสระเออยู่หลายคำเลยค่ะเด็กๆลองไปสังเกตดูนะว่าคำไหนนะคะมีสระเอบ้างเอาละค่ะเดี๋ยววันนี้เราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาทบทวนการสร้างประโยคกันค่ะ เด็กๆคะประโยคนั้นนะคะประกอบไปด้วยประธาน กริยา แล้วก็กรรมใช่ไหมคะ บางประโยคนะคะเราก็สามารถใช้แค่ประธานและกริยาได้นะคะ ในกรณีที่ถ้าเราแต่งประโยคแล้ว แล้วประโยคมันสมบูรณ์นะคะ แต่ถ้าบางประโยคค่ะ ยังไม่สมบูรณ์นะคะ ก็ต้องมีกรรมมาต่อท้ายมารองรับด้วยนะคะ ทีนี้เด็กๆจำได้ไหมคะว่าประธานก็ได้แก่อะไรคะ ประธานได้แก่คนสัตว์สิ่งของใช่ไหมคะ เราลองมาแต่งประโยคกันนะคะ ประธานในที่นี้คุณครูลองขอเป็น แม่แล้วกันค่ะ มอแอแม่ไม่เอกแม่ กริยา กริยาเป็นการกระทำใช่ไหมคะ แม่ มี มออีมีนะคะ กรรม นาลิกาค่ะ นออานาลออิลิกออากา แม่มีนาลิกานะคะ แบบนี้ก็เป็นประโยคที่สมบูรณ์ ถ้าเราพูดหรือเราอ่านแล้วฟังรู้เรื่องอ่านรู้เรื่องนะคะ แบบนี้ก็คือได้ใจความครบ ถือว่าเป็นประโยคค่ะ ทีนี้วันนี้ค่ะเราจะ นำคำที่คุณครูกำหนดให้นะคะ มาสร้างเป็นประโยคกันค่ะ คุณครูจะมีคำให้นะคะ มาแล้วค่ะ คำอยู่ในก้อนเมฆ มีหลายคำเลยค่ะ เด็กๆลองสะกดดูนะคะว่ามีคำว่าอะไรบ้าง เยอะเลยใช่ไหมคะ มีคำว่า กา กออากา มออามา ทอเอเท มออีมี ดออีดี ยออายา ตออาตา หออาหา ถออือถือ กระจายเต็มก้อนเมฆไปหมดเลยค่ะ วันนี้ค่ะ คุณครูอยากจะให้เด็กๆนะคะ ลองเลือกคำที่อยู่ในก้อนเมฆนี้นะคะ มาสร้างเป็นประโยคค่ะ บางคนนะคะ โอ้โห สร้างได้หลายประโยคเลยค่ะ บางคนได้ 5-6 ประโยคเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะขอยกตัวอย่างสัก 3 ประโยคจากก้อนเมฆก้อนนี้ก่อนเลยนะคะ ลองหาประธานก่อนเนาะ คุณครูขอลองแต่งว่า ตาเท ยา เห็นไหมคะ ตาเป็นประธานเทเป็นกริยา ยาเป็นกรรมใช่ไหมคะ ตาเท ยา ได้แล้ว1ประโยคค่ะ ขออีก1ประโยคนะคะ กามีตาดี เห็นไหม เริ่มมีคำเยอะขึ้นแล้ว ใครนะคะที่สามารถแต่งคำได้เยอะขึ้น ถือว่าเก่งมากๆเลยค่ะ กา เห็นไหมคะ กา เป็นประธาน มีเป็นกริยา ตาเป็นกรรมนะคะ แล้วตาเนี่ยนะคะ มีดีมาขยายอีกนะคะ ให้รู้ว่าเนี่ยตาดีมากๆเลย กามีตาดีนะคะ แบบนี้ได้แล้วอีก1คะแนนเลยค่ะ โอ้ อันนี้ได้ประโยคยาวเลยค่ะ คุณครูขอลองแต่งว่า ตา ถือ ยา มา หา กา โอ้ อันนี้ได้ยาวแบบนี้ได้คะแนนเยอะเลยนะคะ ตาถือยาใช่ไหมคะ ตาเป็นประธาน ถือเป็นกริยานะคะ ยาเป็น กรรมนะคะ ทีนี้ไม่ได้ถือยาธรรมดาค่ะ มาหากาด้วยนะคะ แบบนี้ถือว่าเป็นประโยคที่สมบูรณ์ฟังรู้เรื่อง ได้ไปอีก1คะแนนค่ะ ที่สำคัญนะคะ ถ้าเด็กๆยิ่งแต่งแล้วก็ขยายความของประโยคได้เยอะนะคะ คะแนนก็จะยิ่งมากขึ้นด้วยนะคะ เรามาดูเมฆก้อนต่อไปกันดีกว่าค่ะ เมฆก้อนนี้โอ้โหมีหลายคำเลยค่ะเยอะกว่าเดิมอีกเด็กๆลองช่วยดูสิคะว่ามีคำว่าอะไรบ้างออาอาชออูชูมออีมีลอแอแลดออูดูกออะกะลออาลามออือมือนออานาหออาหาวอเอเวโอ้โหเต็มไปหมดเลยค่ะก้อนเมฆก้อนนี้เด็กๆลองช่วยกันแต่งประโยคสิคะว่าเราจะเลือกคำไหนมาแต่งเป็นประโยคได้บ้าง เดี๋ยวคุณครูจะช่วยสัก3ประโยคนะคะ มาดูประโยคแรกของคุณครูกันค่ะ อาชูมือเห็นไหมคะอาเป็นประธานชูเป็นกริยามือเป็นกรรมนะคะอาชูมือได้แล้ว1ประโยคค่ะมาดูประโยคที่2กันค่ะ ลาแลดูนา รอบนี้คุณครูให้เจ้าลานะคะเป็นประธานค่ะแล้วเจ้าลาก็มาแลดูแลดูเป็นกริยานะคะแล้วก็นาค่ะ เป็นกรรมนะคะลาแลดูนาแบบนี้ก็ได้ไปอีก1คะแนนแถมคำเยอะขึ้นด้วยเห็นไหมคะ ประโยคสุดท้ายที่คุณครูแต่งค่ะ นี่เลยยาวเลยเห็นไหมล่ะ อามีเวลาดูนา แบบนี้นะคะถ้าเด็กๆยิ่งขยายความได้เยอะคะแนนก็จะยิ่งเพิ่มเยอะขึ้นด้วยนะคะ มาดูเมฆก้อนต่อไปกันค่ะ เมฆก้อนนี้โอ้โหคำมาเยอะเลยค่ะ มีคำว่ามออามาชออาชาดออูดูปออูปูตออีตีรอเอเรลออีลีขออาขาตออาตากอเอเกงออูงูมออีมีโอ้โหคำเยอะมากเลยค่ะเมฆก้อนนี้เด็กๆลองช่วยคุณครูแต่งประโยคหน่อยสิคะ จากคำในก้อนเมฆนี้ ให้เวลา5วินาทีค่ะ อ้าวคุณครูช่วยแต่งต่อดีกว่ามาดูประโยคแรกของคุณครูกันค่ะ ตาตีงู เห็นไหมตาเป็นประธานใช่ไหมคะตีเป็นกริยางูเป็นกรรมค่ะตาตีงู อีกประโยคนึงนะคะ ปูมีขาเก มีคำเยอะขึ้นด้วยนะคะ ปู เป็นประธานนะคะมีเป็นกริยา ขานะคะเป็นกรรมแถมขายังเกด้วยนะคะเกนี่มาขยายกรรมอีกทีหนึ่งนะคะ ประโยคสุดท้ายค่ะ ชาลีตีงูเกเร เห็นไหมแต่งได้เยอะเลยนะคะ ชาลีนะคะเป็นชื่อของคนก็สามารถเป็นประธานได้นะคะ ชาลีตีใช่ไหมคะ ตีเป็นกริยางูเป็น กรรมนะคะ ส่วนเกเรก็มาขยายกรรมอีกทีให้รู้ว่างูตัวนี้นี่โอ้โหเกเรมากๆเลย เด็กๆลองแต่งดูนะคะ สามารถแต่งได้นอกเหนือจากที่คุณครูแต่งนะคะ คุณครูเชื่อว่าในก้อนเมฆก้อนนี้นะคะ ยังแต่งได้อีกหลายประโยคเลย เด็กๆลองดูนะคะว่าเด็กๆจะแต่งได้มากกว่านี้หรือเปล่า ถ้าใครสามารถแต่งประโยคได้มากกว่าที่คุณครูแต่งเอาไว้นะคะ ลองคอมเมนต์บอกคุณครูหน่อยนะคะว่าแต่งได้แบบไหนบ้าง และคุณครูจะรอดูคำตอบค่ะ
ฝึกอ่านบริหารสมอง
เดี๋ยววันนี้เราจะมาฝึกอ่านหน้านี้กันต่อค่ะ
สระเอ ตาเขกะตาขำ ตาเขกะตาขำ ชอบร้องรำ ร้องลิเก ตาขำชอบร้องเห่ ส่วนตาเข ชอบร้องรำ มานะฟังตาขำ ส่วนเจ้าดำฟังตาเข พวกเรามาฮาเฮ ฟังตาเขกะตาขำ เดี๋ยวเด็กๆลองอ่านตามนะคะ ตาเขกะตาขำ ตาเขกะตาขำ อ่านตามค่ะ ชอบร้องรำ ร้องลิเก ตาขำชอบร้องเฮ ส่วนตาเขชอบร้องรำ มานะฟังตาขำ ส่วนเจ้าดำฟังตาเข พวกเรามาฮาเฮ ฟังตาเขกะตาขำ เด็กๆลองฝึกอ่านดูนะคะ เอาละค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการเรียนสระเอกันในวันนี้นะคะ ทั้งได้ฝึกอ่านผสมคำนะคะ อ่านบทกลอน แล้วก็ได้ฝึกสร้างประโยคด้วยนะคะ เด็กๆอย่าลืมหมั่นทบทวนนะคะ ทั้งอ่านและก็เขียน ถ้าเราฝึกอย่างสม่ำเสมอนะคะ เราจะอ่านหนังสือเก่งขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ เด็กๆคะ หลายคนกำลังท้อใจ ว่าทำไมต้องอ่านต้องเขียนอยู่บ่อยๆ ถ้าเราไม่อ่านไม่เขียนนะคะ เราจะลืมค่ะ สิ่งที่สำคัญเลยเราจะลืมแล้วเราก็จะจำคำเหล่านั้นไม่ได้นะคะ ต่อไปเราก็จะอ่านหนังสือไม่ได้ด้วยนะ ถ้าเราฝึกตั้งแต่เนิ่นๆตอนนี้นะคะ เราจะอ่านหนังสือได้เก่งขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ สู้ๆค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้เด็กๆทุกคน พี่น้องบอง เป็นกำลังใจให้เด็กๆหน่อยสิ เป็นกำลังใจให้นะคะ
เป็นกำลังใจให้นะคะ
เห็นไหมพี่น้องบองเป็นกำลังใจให้แล้ว เป็นกำลังใจให้นะคะ
เป็นกำลังใจให้นะคะ
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ